รายการเดือนสิบจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช่อ๋อหนุ่ยก็งานเดือนสิบก็เตี๋ยวตุกเปีย งานประเพณีเดือนสิบประเพณีเจ้าตายไอ้นู่นก็ออก เตี๋ยวกันมาเตี๋ยวป้าคนบ้าอยู่ พอตอนนี้ติดช่วยกูหยอดตายมาจากประเทศจีนว้า ใช่ ช่วยกูรอดตายมาจากประเทศจีน แล้วพี่หนุ่ยไปทำไมเมืองจีนขึ้นรถพิษ คุยขึ้นระยองตราดขึ้นระยองจีน แม่ม ว่าเพื่อกูกาไว้ไปตราดแล้วอ่าแต่กี่ขึ้นรถระยองจันนะ แต่กูเล่จะได้อีมเป็นหมายอากาศ ระยองจีน กูขึ้นนึกว่ากูนึกว่าระยองจัน ขึ้นปลามเหยียดผมเกือกรุ่นนะเจ๊กู เกือกเออ จะคอยเหล่า จะคอปรึกวนยางรถยนต์ อันนี้ว่าจะคอควายยันติดดีอ๋อ จะคอติดดีเลย เกือกรุ่นที่นี่เตียวน้อยกูหลัก โต้ก็ก้องปวุนจินอ๋อ ปวุนจินว่าเพื่อจังช่วยฉันให้ป้าไปประหารชีวิต จันโจเหรอ ปองตุยชงปนตุย ปองจุยจวงตุมาเกือกุชุนา พาไปประหารชีวิต เปิดมีด พอดีไอ้ตัวบ้านรู้มาแต่น้อย มาถึงย่ำลูกก้อยปวุนจินคว่ำก่อนปวุนจินบอกโอ้โอ้ปล่อย ปล่อยก่อน จันเจ้าช่วยกูอ๋อ ปล่อยอย่าปล่อยพ้น แกจ้างปล่อยลูกก้อยแกนู่เหรอ ก็จ้างปล่อยลูกก้อยประนูจันเจ้าจันเจ้าช่วยฉันจันเจ้า แหล่นั่งก็ไม่เป็นไอ้นู่นหน่อย แต่กันมึงแหล่เป็นกูตามแหล่ว่านั่งเรื่องพอวุ้นจิ้นคนแสดงขี้ชาติ ชาติเยอะแต่แต่จีนแก้กัน มึงโรเปลือกูได้ยินพอวุ้นจิ้นแยกกว่านั้น ว่าเปลือบังอาจ อันแก้ไม่บังอาจนั้นเดพ่อเหลาตะปะติ โอ้ยตาย นุกไม่ใช่มันเคยใกล้ลูกแตงจีนหนังบอสน้อง ใครไปเทงไอ้นู่นนุย ลูกแตงนี้แดงเหม็นพี่น้องก็ถ้าไม่แดงไหนขวาผ้ามัน ให้ผมตายล่าลับจากโลกนี้จึงรักษิตตั้งหลายโปรดักคอ ลูกแตงนี้แดงแน่นอน หนังบอสนั่งชาบานหนังชาบานหนังบอส กูเจอไปหน่วยนึง ให้เมียตื้อ เล่นปังแอกช่องเสก แดงเปรียบเจอข้าวพริด เด้ไอ้นู่นหน่อยว่าแดงมันทำจริงแดงไอ้เนี่ยมันทำให้เล่นลงเลย แล้วจอยมันตกจอยเลยฉีดแม่ตั้งน้อยเลยเพื่อน แหมหลกแตงสีดเข็มปี้ วันนี้ผมจะลาท่านอาจารย์ครับ เธอไปไหนอะลูก ผมจะเดินทางไปยังมหานครเทพจิงหน ว่าใช่เดชจักกี่ไปเทพจิงหน พี่หนุ่มนุ้ยพี่สีนวลพี่เท่งก็ไปด้วย เอา แล้วพอดีไปแล้ว คำทูลคำราชาทรัพย์มันพูดเป็นเหนือโลก บายบายกับท่านอาจารย์ผมมอตตครับ และนายเทงผมปอซี่ครับ แต่ไม่ต้องห่วงกับท่านอาจารย์ถึงจบปอซี่ก็เรียนมากว่าโปมอตห้าบางคน เรียนมากเพื่อจันซี่แปดปีครับอ้าว